บริหารจะเชื่อมต่อการที่ขาลงทราบ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านตอนนี้อยู่สถานีรถไฟโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ
ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่รถด่วนพิเศษขบวนที่ 37ถึงมาลงผู้การจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ตลอดไปทางสถานีสุไหงโกลกทราบ
ขบวนที่จะมานี่เป็นขบวนรถไฟด่วนพิเศษนะครับ ขบวนที่37นะครับเนาะ กำหนดเวลาถึงกับ 10:17 น.ครับกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะของวันที่ 5นะครับ5 พฤษภานะครับเนาะ ขบวนรถไฟด่วนพิเศษนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ ตอนนี้ก็ให้ ลูกหลานหรือว่าผู้โดยสารนะครับนั่งรอนะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะรถไฟ มาด้วยความเร็วนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเนาะ ตำรวจ รถไฟนะครับเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟนะครับเนาะ ขับรถไฟมาถึงแล้วครับ บรรยากาศวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับเนาะ อยู่ที่สถานีรถไฟโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ
ท่านนำโดยจากขบวนรถ
ตอนนี้ขบวนรถไฟด่วนพิเศษก็ ลงแล้วนะครับให้
ที่37
อันนี้ลงครับเนาะ
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารลงนะครับเนาะรถปรับอากาศนะครับเนาะ รถปรับอากาศนั่ง และนอนชั้นหนึ่งครับ ขบวนนี้มาจากกรุงเทพนะครับพี่น้องครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์-สุไหงโกลกนะครับยาวไปสุไหงโกลกครับให้พี่น้องเราเดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ วันนี้ทีมงานลูกพยาบาลพาเบิ่งบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับเนาะในการจอด มันก็จะเดินทางยาวไปเลยนะครับเนาะ
ชานชาลาที่จอดที่ขบวนรถที่37ที่จอดเทียบชานชาลาที่หมอรถสถานี ตรวจสอบกับลูกค้าที่การขึ้นลงขบวนรถจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช้เวลาจอดพอถึงประมาณ5 นาทีครับพี่น้องครับ
ขบวน
เดินทางนะครับให้พี่น้องเราเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับเนาะ
สถานชาลาเป็นสถานีต่อไปทราบ
สำหรับวันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ปนาพามาเบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับ